ก่อนอื่นผมก็กราบสวัสดี พ่อแม่พี่น้อง ทุกคน พี่ๆ น้องๆ ลุงป้าน้าอา คนแก่ๆ เลยที่ให้กำลังใจผม ที่คิด ที่คอยเป็นกำลังใจให้กับผม ผมก็ขอบพระคุณมากๆ ครับ ที่ผมบอกสาเหตุว่าที่ผมได้หนีมาเพราะเหตุอะไรครับ หนึ่ง สาเหตุที่ผมหนีมาเพราะผมไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการพิจารณาคดีของศาลครับ ผมไม่ได้รับการประกันตัวคนเดียว ได้ประกันตัวคดีพยายามฆ่าเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่ได้ประกันตัวครับ แต่ผมคดีปล้นครับ ก็ฟ้องว่าปล้นอาวุธปืน ผมไม่ได้ประกัน ถึงแต่ว่านักกระบวนการยุติธรรมของไทย อัยการ และก็ประธาน ดาบ จ่าสิบเอก และพออัยการ ทั้งๆ ที่เป็นผู้ร่วมวางแผนในการไปปล้นครั้งนี้ และก็ไปกันในการไปปล้นครั้งนี้ครับ เขาโทรมาผมก็โยนก่อนแล้วครับ แล้วก็ไปพร้อมกัน ผมก็ยอมรับความจริงเลยครับวันนี้ ว่าผมเป็นคนไปเองครับวันนั้นที่ไปปล้น แล้วก็ไปกับเนี่ย ทุกคนที่ผมกล่าวถึงครับ ที่ผมอยากทำไมสาเหตุเลยที่เขาไม่เอามาฟ้อง ที่ตั้งไม่ฟ้อง แต่ตั้งที่เขารู้กันอยู่เป็นครับ รู้กันตัวเป็นคดีดังครับ ผมอยากให้พี่น้องชาวไทยได้ช่วยกันแลเนี่ยแหละ คนที่เอาเบี้ยไปคืออัยการครับ คนที่เอาเบี้ยไป แล้วการที่ว่าไปข่มขู่อัยการผู้นั้นนั้น ไม่ใช่ผมครับ ผมไม่เคยข่มขู่ใคร และไม่ได้ไปข่มขู่ท่านอัยการคนนั้นเลยครับ ผมสงสัยว่าน่าจะเป็นผู้วางลายเพื่อว่าให้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้วิสามัญผม เลยกลั่นแกล้งทำเขียนจดหมายข่มขู่ และได้ทำงานอัยการเมื่อมีกล้องวงจรปิด และได้ท่านไม่แลครับท่าน ไปนั่งมึนอยู่เลยครับท่าน แลเลยครับ ว่าใครขู่ท่าน ถึงอีกอย่างหนึ่งครับ ที่ว่าผมไปวันนั้นไปเพื่อวิสามัญผม พอตำรวจภาค 9 ผมมีปัญหากับเมือง เรื่องที่ว่าไปจับกุมเอาปืนไปจี้ ก็ผมพาชาวบ้านไปโรงพักแลได้ตามในข่าวครับ ที่ผมพาชาวบ้านไปประท้วง และแจ้งความ ถึงพี่น้องแล้วนั้นไปยิง M79 ได้ผมเป็น 10 กว่านัด ผมนับได้ครับ ถึงผมยังยิงคิดฆ่าเจ้าหน้าที่ ถามเลยเจ้าหน้าที่คนที่วิ่งหนีผมนะคนนั้น ที่ว่าแกขึ้นมาเลย แล้วก็ผมวิ่งเอา M16 วิ่งเข้าไปหาครับ ที่ผมยิงขึ้นฟ้า ถ้าผมยิงแก แกตายแล้ว แกกล้ารับไหมว่าแกตายเลย ถ้าผมยิงอะ ผมจ่อเต็มหลังเลย แต่ผมเอิดขึ้นฟ้านั่นนี่ครับ ผมถือว่าพอเขาไม่ใช่ศัตรูผม ก็เป็นเจ้าหน้าที่ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ ผมคนกระทำความผิดผมก็ยอมรับ ผมก็ไม่กล้าก็เพราะว่าเขามีลูกมีเมีย ถึงพี่น้อง ช่วยเล่ว่ากฎหมายไทย มันเป็นแบบไหนอยากให้ดำเนินการเรื่องนี้ก็อัยการกับพวกนี้ครับ เดี๋ยวผมพร้อมที่จะเดินไปมอบตัว รับ ตามกระบวนการยุติธรรมครับ แต่ตั้งก็ยังไม่ ป้าอัยการมาพิจารณาคดีนะครับนะ ผมก็ ไม่ไปกับพี่น้อง เราบอกเนี่ยผมไม่ไป <laughs> ทั้งไปก็เอาเป็นจอบลบไปร้านเลยผม แต่ก็ผมไม่ไป100%ครับ จัดจีน100%แน่นอน เพราะในเมื่อความเป็นธรรมไม่มีผมก็ไม่ไป ผมก็ตั้งทำผิดพลาดประการใดก็เอาไป กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วย ผมก็ไม่เคยคิดแต่ว่าจะต่อสู้เลยหรอกครับ เดี๋ยวผิดพลาดประการใดถ้าพ่อแม่เจ้าได้เดือดร้อนหรือพี่น้องที่บ้านเราเดือดร้อนก็ผมก็กราบประทานโทษครับ ทุกๆทีนะครับ ขอบพระคุณครับ